ซื้อหน่อย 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 ซื้อนม ซื้ออันนี้ ซื้ออันนี้ ซื้อตุ๊กตานี่ด้วย ซื้อหนังสือเล่มนั้น ขายด้วย จ่ายแล้วตา ตังจ่ายอยู่นี่ไง นี่ไงตาจ่ายนี่ ตาจะเอาตุ๊กตาสีดำนี่ เอามาหน่อย
ไปไหม
ของคุณครูข้างบนนะ ใช่ไหม
ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ของตานะ เอานมด้วย นมถั่วเหลืองด้วย เอา ซื้อแล้วแม่ค้าก็เอาคืน เออ
เออ จ้า นะ เก่ง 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 เก่ง
มันมีหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ก็นม เอางั้นก็ซื้อนมดีมอหน่อย นมกล่องหน่อย นมกล่องหน่อย อันนี้ตาเอาซื้อนมกล่องเนี่ย ซื้อนมกล่อง
พี่จะเอาให้นะใช่ไหม จบนี้ก่อนนะคะ
เล่นขายของค่ะ
เอ้ย กิ้งก่า ไอ้กิ้งก่า
กิ้งก่า ตาซื้อกิ้งก่าหน่อย ตาซื้อกิ้งก่าหน่อยครับ
เฮ้ย กิ้งก่าน่ากลัวไหม
น่ากลัว มาตาซื้อ
บอกเลยชู
มาตาซื้อกิ้งก่า
ชู
เอานี่ เอาตังไป เอากิ้งก่ามา เอากิ้งก่ามา ตาซื้อกิ้งก่าแล้วจ้า นี่กิ้งก่าค่ะ ซื้อแล้วค่ะ ค่ะ จ้า แถมตังค์ด้วยค่ะ
อุ้ย
วันเมื่อนั้นอยู่ไหนจ๊ะ
กินคนชื่อ